สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับ 7 เหตุผลที่ทำไมเราถึงยังไม่ควรซื้อมือถือราคาที่มันแบบแพงจนเกินไปหรือว่าพวก flagship นะครับทำไมพวกมือถือระดับกลาง หรือว่าพวกที่มันบอกตัวเองว่าเป็น flagship killer อาจจะดูน่าสนใจกว่านะครับวันนี้มี 7 เหตุผลมา support เพื่อนๆก็ลองฟังกันดูแล้วก็อาจจะคอมเมนต์ กันไว้ได้นะครับ ว่าเห็นด้วยหรือเปล่าแล้วประเด็นไหนไม่เห็นด้วยก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับอันดับแรกเรามากำหนดนิยามของคำว่ามือถือราคาแพงกันก่อนดีกว่านะครับ มือถือราคาแพงในมุมผมเนี่ยถ้าเอาณวันนี้ปลายปี 2024 เนี่ย ผมคิดว่าเกิน 30,000 บาทเนี่ยเรานับว่าเป็นมือถือราคาแพงได้แล้วละกัน หรือจริงๆไอ้พวก 20,000 ปลายๆหรือไอ้พวกแบบ 30,000 ทอนบาทหนึ่งอันนี้ผมก็ถือว่ามันเป็นมือถือราคาแพงนะผมคิดว่าเอาเป็นว่างี้แล้วกันต่ำกว่า 25,000 ลงไปแล้วกันนะครับอาจจะแบบต่ำ20,000 ได้ยิ่งดีแล้วกัน พวกนี้จะดูน่าสนใจกว่าพวกเรือธงหรือว่าพวกที่ราคาสูงๆเพราะอะไรมาดูกันนะครับเขาบอกว่าอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับ ความเป็น flagship feature เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับผู้ใช้ทุกคนนะครับ อย่างแรกง่ายๆเลย ถ้าเราพูดถึงมือถือที่มันราคาแพงหรือเป็นพวกมือถือเรือธงเนี่ย chipset นะครับมันจะเป็นตัวแบ่งแยกความเป็นพรีเมียมสมาร์ทโฟนเป็นมือถือเรือธงกับการเป็นมือถือระดับพวก mid tier ต่างๆ แน่นอนเรื่องของตัว chipset นะครับ chipset เนี่ย ถ้าเป็นมือถือตัวท็อปแน่นอนว่าจะต้องใช้ถ้าเป็นฝั่ง Qualcomm ก็จะเป็น Snapdragon 8 Elite หรือว่าเป็น 8 Gen 3 ในปัจจุบันนี้นะครับหรือเป็น MediaTek ก็จะเป็นพวก Dimensity 9400 9300 plus อะไรก็แล้วแต่ RAM ที่ความจุสูงกว่าชาวบ้านเขาแบบ RAM 16 บ้างนี่บางทีก็ RAM 12 นะ หน้าจอ 120 Hz หรือว่า เฮิร์ตที่มันสูงกว่านั้นนะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของไอฟีเจอร์เช่นแบบลำโพงที่เสียงมันดีขึ้นในเรื่องของตัว อะไรต่างๆที่เขาพยายามใส่มาเพื่อให้มันมือถือมันมีความพรีเมียมมากขึ้นเนี่ย ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับถ้าเอาแค่ตัว chipset เนี่ยคิดว่าทุกคนจำเป็นต้องใช้ชิปอย่างพวก Snapdragon 8 Gen 3 หรือว่า Snapdragon 8 Elite หรือเปล่า ผมก็ต้องตอบว่ามันไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าถ้าบางคนที่อาจจะไม่ได้เล่นเกม อาจจะแค่ซื้อมือถือมาเล่นโซเชียลมีเดียล่ะ เล่น Instagram เล่น Facebook ถ่าย TikTok หรือเต็มที่อาจจะดูวิดีโอผ่านพวก YouTube หรือดู Netflix เนี่ย เอาจริงๆอ่ะพวกชิปมือถือระดับกลาง มันก็เพียงพอต่อการใช้งานมากๆแล้วนะครับ ยิ่งในเรื่องของตัวแรมเอง ปัจจุบันเนี่ยมือถือส่วนใหญ่นะครับ เราจะเห็นว่าแรมพื้นฐานก็คือ 8 แล้ว รุ่นที่เป็นพวก mid tier เดี๋ยวนี้ก็ขยับแรมมาเป็น 12 กิก ซึ่งณวันนี้ผมคิดว่ามันยังคงเพียงพอต่อการใช้งานอยู่นะครับ ก็แรม 12 แรม 8 ในการใช้งานโดยรวมกับมือถือ mid tier ผมว่ามันก็เฮ้ยมันก็เล่น IG ได้เหมือนกับพวกมือถือเรือธงเปล่า มันก็เล่น Facebook ได้เหมือนกันหรือเปล่า ถ่าย TikTok ได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ อาจจะตอบเพื่อนๆได้เลยว่าเฮ้ยเราจำเป็นต้องซื้อมือถือราคาแพงเกินไปหรือเปล่า พวกเรือธงไหมจำเป็นหรือเปล่าอาจจะตอบได้ตั้งแต่ข้อแรกแล้วก็เป็นได้นะครับ หรือให้ยกตัวอย่างไหมพวกมือถือระดับกลางนะครับ อย่างพวก Galaxy A แล้วกัน รุ่นนี้ตัวกลางของเขาเนี่ย A55 เนี่ยราคาประมาณหมื่นกลางๆเนี่ย เฮ้ยจอก็ลื่นไหลนะครับ จอเป็น 120 เฮิร์ตซ์แล้วเป็นจอ AMOLED ด้วยนะครับ เรื่องของตัวสเปคเองนะครับชิปอย่างตัว Exynos ตัวกลางๆ มันก็ใช้งานพวกนี้ได้ดีนะครับ แม้ว่าโอเคการเล่นเกมอาจจะสู้พวกเรือธงไม่ได้ แต่ว่าด้วยส่วนต่างราคาเนี่ย ถ้าสมมติเราเทียบ A55 กับพวก S24 ส่วนต่างเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับพวก S24 Ultra ราคามันห่างกันเกือบ 20,000 บาทเลย อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ประเด็นที่2นะครับคือประเด็นเรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะเห็นแย้งแล้วเนาะว่าเฮ้ยมือถือเรือธงอ่ะมันก็เน้นเรื่องกล้องนั่นแหละ เพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่ากล้องของมือถือระดับกลางดีกว่าเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกนะครับ เพราะว่าพวกมือถือเรือธงเนี่ยนะครับหนึ่งใน premium feature ของมันก็คือเรื่องของตัวกล้องที่แบบ ไม่รู้แหละเซ็นเซอร์ความละเอียดสูงกว่าเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่กว่าเก็บแสงได้ดีกว่า ได้เรื่องของความคมชัดที่มากกว่านะครับการซูมที่ทรงพลังมากกว่า แต่ถามว่าทุกคนไหมที่ต้องการคุณภาพของกล้องที่แบบโหมันต้องสุดขนาดนั้น มันต้องซูมได้ไกลขนาดนั้น ไม่ใช่ทุกคนแน่นอนนะครับ และยิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยการที่เริ่มใช้ AI เข้ามาช่วยปรับแต่งภาพเนี่ยผมว่ามันก็จะเป็นอีกหนึ่งใน game changer เหมือนกันที่ทำให้มือถือระดับกลางน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือณวันนี้พวกมือถือระดับกลางหลาย ๆ รุ่นนะครับ มันเริ่มได้ฟีเจอร์ของเรือธงมาแล้ว นี่คือความน่าสนใจอีกหนึ่งอย่างที่อาจจะทำให้เฮ้ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อมือถือราคาแพงเสมอไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาดูกันดีๆเนี่ยพวกมือถือเรือธงนะครับผมยกตัวอย่างเป็น S24 Ultra แล้วกัน กล้อง 200 ล้านถ่ายออกมาดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เรื่องของคุณภาพเรื่องของ Dynamic Range ต่างๆหรือแม้แต่เป็นมือถือเรือธงจากจีนรุ่นอื่นแล้วกันที่แบบเซ็นเซอร์ 1 นิ้ว หรือว่าเซ็นเซอร์ที่มันแบบขนาดใหญ่มากๆเนี่ยเก็บแสงดีอยู่แล้วนะครับ เรื่องของ โทนภาพต่างๆ ได้ความแบบเป็นโทนภาพของการ collaboration เช่นแบบจะเป็น Leica หรือจะเป็น Hasselblad นะครับ หรือจะเป็น Harcourt เองก็ตามนะครับ ก็สังเกตดูดีๆ พวกนี้ก็จะมีพวกฟีเจอร์ แต่ทุกคนหรือเปล่าที่ต้องการฟีเจอร์แบบนั้นอาจจะไม่ใช่นะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของการเปรียบเทียบการถ่ายภาพในที่แสงน้อยนะครับ โอเค เรือธงถ่ายที่แสงน้อยดีกว่า แต่ถามว่าพวกมือถือ mid range หรือว่าพวก mid tier ปัจจุบันทำได้ต่างกันมากไหมผมคิดว่า ถ้าลักษณะของการใช้งานเป็นแค่การถ่ายมาเสร็จแล้วอัพลงโซเชียลอ่ะหรือส่งให้เพื่อนในแอปอื่นๆ ผ่าน LINE หรือจะผ่าน chat message ต่างๆ ผมคิดว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้สามารถแยกออกได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ ระหว่างการซื้อพวกมือถือ mid tier ราคาหมื่นกลางๆ 20,000 ต้นๆ กับมือถือราคาระดับเรือธงราคาแบบ 3-4 หมื่นบาท โอเค ความต่างมีแต่เปอร์เซ็นต์การต่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหหน้ามือเป็นหลังมือประมาณแบบโหห่างกัน 50-60% เลย ผมว่าเปอร์เซ็นต์ความต่างอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ราคาเนี่ยเราเห็นแน่นอนว่าราคามันต่างกันระหว่าง mid tier กับตัวพวก flagship นะครับ ส่วนฟีเจอร์อื่นๆ โอเค เรื่องการถ่ายวิดีโอนะครับ พวกมือถือเรือธงเดี๋ยวนี้ ถ้าเป็นฝั่ง Android ยืนพื้นก็เป็น 8K อยู่แล้วเนาะ ส่วนพวก ฝั่ง iPhone เนี่ยก็จะเป็น 4K 60 เฟรมกับพวก codec ต่างๆ มากมายที่มันทำได้ ซึ่งโอเคมีมันดีครับ แต่ก็กลับมาเหมือนเดิมแหละ เราจำเป็นต้องใช้ฟีเจอร์ หรือว่าความละเอียด หรือว่าในเรื่องของตัว codec ต่างๆ มากขนาดนั้นหรือเปล่า ผมคิดว่าก็คงไม่นะครับ ผมคิดว่าถ่ายวิดีโอลง story Full HD ชัดๆ เนี่ย แนวตั้งผมว่าก็อาจจะพอแล้ว 30 เฟรม 60 เฟรมอันนี้แล้วแต่เรานะครับ หรือจะเป็นการถ่ายลง TikTok ผมว่าจริงๆ ถ่าย Full HD ถ่าย 4K มา ถ่าย 4K 30 เฟรมมาหรือ 60 เฟรมมา ผมว่ามันก็เพียงพอแล้วหรือเปล่า ซึ่งมือถือระดับกลางเดี๋ยวนี้มันก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อาจจะมีเรื่องของแบบโอเคการสั่นอะไรพวกนี้ ซึ่งผมเข้าใจว่าคนที่ซื้อมือถือระดับกลางมาใช้งาน บางทีก็จะรู้ limit ของตัวเครื่องอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องแบบวิ่งเพื่อจะถ่ายทุกครั้งก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องของตัวกล้องก็อาจจะไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการที่เราจะต้องแบบอัพตัวเองไปซื้อพวกมือถือระดับเรือธงก็เป็นได้นะครับ ปัจจัยที่3นะครับก็คือเรื่องของตัวอัปเดต Software นะครับ แต่ก่อนเราจะบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณซื้อมือถือระดับกลางเนี่ยเดี๋ยวโดนลอยแพนะครับ ต้องซื้อเรือธงสิเรือธงมันอัพข้ามรุ่นได้นะครับ สมมติว่าซื้อเรือธงตอน Android 14โอ้โหมันอัพไป Android 17 18 เลยนะ แต่ว่าในยุคหลังๆมาเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ พวกมือถือระดับกลางเนี่ยมันเริ่มมาแล้วเหมือนกันนะครับไอ้สูตรการอัปเดต 4 บวกอะไรของเขาน่ะ ก็จะมีการ การันตีเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์ระดับแบบ major update ก็คืออัพข้ามเวอร์ชันนะครับ อย่างตอนนี้ถ้ายกตัวอย่าง Samsung เองเนี่ย รุ่นกลางเนี่ยมันการันตีอัพกันไป 4 major version เลยนะ สมมุติว่าซื้อ Samsung ที่มาพร้อม Android 14 เนี่ยอัพได้ถึง Android 18 นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของความต่างเรื่องของตัว Software ก็แทบจะไม่ต่างแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้ ความเป็นมือถือเรือธงพรีเมียมเนี่ยมันดูน่าใช้งานน้อยลงนะครับณวันนี้นะ ส่วนเหตุผลข้อที่ 4 นะครับ บางทีดีไซน์ที่พรีเมียมอาจจะไม่ practical หรือว่าอาจจะไม่ได้แบบเหมาะสมกับการใช้งานในทุกๆด้านเสมอไปนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราพูดถึงความต่างหนึ่งอย่างของพรีเมียมสมาร์ทโฟนกับมือถือระดับกลาง วัสดุในการประกอบตัวเครื่องจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกมือถือเรือธงสแตนเลสแน่นอน กรอบโลหะ หลังกระจก อันนี้เป็นเรื่องมาตรฐานเลยนะครับอาจจะเป็นสแตนเลสเป็นอลูมิเนียมหลังๆก็มีไทเทเนียมด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็ข้างหลังเป็นกระจกนิรภัย ซึ่งไอ้กระจกนิรภัยเนี่ยเราแยกประเด็นมาก่อนกระจกนิรภัยเนี่ยณวันนี้นะครับ พวกมือถือที่เป็นแบบแบรนด์จีนส่วนใหญ่ที่ขายในบ้านเราเนี่ยมันก็จะเป็นกระจกนิรภัยแทบทั้งหมดแล้วนะครับ ความทนทานอาจจะแบบต่างกันแหละโอเคเรือธงอาจจะทนทานกว่า แต่ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ความทนทานอาจจะไม่ได้ห่างกันมากขนาดนั้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของวัสดุที่เป็นกระจกเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลย ถัดมาเป็นเรื่องของตัว วัสดุที่เป็นกรอบตัวเครื่องบ้างนะครับโอเคแหละมือถือราคาไม่แพงมากอาจจะใช้กรอบเป็นพลาสติกซึ่งความทนทานก็อาจจะต่ำแต่ถ้าเราดูดีๆนะครับมือถือระดับกลางเดี๋ยวนี้กรอบมันก็เป็นอลูมิเนียมหมดแล้วนะส่วนตัว top อาจจะเป็นสแตนเลสบ้างเป็นไทเทเนียมบ้างอันนี้ก็แล้วแต่นะครับซึ่งการที่ใช้วัสดุเป็นสแตนเลสเป็นไทเทเนียมบางทีก็มีข้อเสียตามมาเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะสแตนเลสเนี่ยบางทีอาจทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีน้ำหนักมากจนเกินไปนะครับหรือไทเทเนียมอาจจะมีเรื่องของปัญหาการระบายความร้อนเกิดขึ้นซึ่งเราก็จะเห็นมือถือบางรุ่นที่ใช้ไทเทเนียมเนี่ยบางทีการระบายความร้อนมันอาจจะแย่ลงจากรุ่นก่อนหน้านะครับยังไม่รวมพวกดีไซน์ที่จะพยายามให้มีความพรีเมียมแต่ว่าพอใช้งานจริงแล้วอ่ะมันอาจจะเกิดปัญหากับ user บางรายเช่นไอ้หน้าจอเลยนะครับถ้าเราสังเกตดีๆมือถือเรือธงส่วนใหญ่เนี่ยจอมันต้องโค้งเพราะว่าการทำจอโค้งเนี่ยมันเป็นเรื่องของความพรีเมียมมันดูมนๆไปหมดมันดูไม่ขัดหูขัดตาแต่ในการใช้งานคนที่เล่นเกมเนี่ยจะรู้ดีว่าบางทีจอที่โค้งเนี่ยมันทำให้มือลั่นได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ยอมไปมือถือพวก flagship เพราะว่าเบื่อจอโค้งนี่แหละ ซึ่งการใช้งานสมมติว่าเป็นคนที่เล่นเกมเนี่ยไอจอ flat อย่างเงี้ยเป็นจอที่ดีที่สุดในการเล่นเกมแล้วซึ่งจอ flat เนี่ยจอที่มันไม่ได้โค้งเนี่ยส่วนใหญ่มักจะอยู่ในมือถือระดับ mid tier หรือว่าพวกมือถือระดับแบบไม่ข้าม 20,000 บาทเพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับกับดีไซน์ที่อาจจะไม่พรีเมียมแต่ practical กว่าสำหรับพวกมือถือระดับกลางนะครับมันจะไม่เหมือนกับพวกมือถือเรือธงที่ดีไซน์มันพรีเมียมโหมันดูจับงานมันหรูหราไปหมดเลยแต่อาจจะแบบจอโค้งบ้างละหนักบ้างละหรือบางทีการที่ออกแบบกล้องดีจนเกินไปอ่ะมันทำให้ balance ของเครื่องมันไม่ดีก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ เหตุผลข้อที่5นะครับคือเรื่องของตัวแบตเตอรี่เลยนะครับคือแบตเตอรี่ของมือถือเนี่ยถ้าเอานะวันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะประมาณ 5,000 มิลลิแอมป์แต่ว่าในปีหน้าน่าจะมีการขยับขยายเพิ่มเติมและเรื่องของตัวแบตเตอรี่ก็เหตุผลข้อนี้อาจจะถูกหักล้างไปแต่ว่าณวันนี้ผมคิดว่าเหตุผลเรื่องแบตเตอรี่ยังเป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันนะครับที่มันทำให้พวก mid tier เนี่ยบางทีก็ดูดีกว่าพวก flagship นะครับเพราะว่าอะไรปัจจุบันนะครับมือถือแบตเตอรี่ส่วนใหญ่มันจะประมาณ 5,000 ถึง 5,500 มิลลิแอมป์นะครับซึ่งมือถือระดับ mid tier เดี๋ยวนี้ก็แบต 5,000 เรือธงมันก็แบตประมาณ 5,000 เท่ากันเรื่องของระบบการชาร์จผมคิดว่าไม่ใช่ประเด็นแล้วเพราะเดี๋ยวนี้ mid tier ระบบการชาร์จบางทีมันเกิน 50 วัตต์เกิน 60 วัตต์ไปแล้วในขณะที่เรือธงมันก็ยังคงตันๆอยู่ประมาณนี้ 70-80 วัตต์บางที 100 วัตต์สุดท้ายแล้วความเร็วในการชาร์จไม่ได้ห่างกันมากแต่แน่นอนนะครับด้วยความที่มือถือเรือธงเนี่ยพวก flagship เนี่ยชิปมันแรงจอมันละเอียดมากเพราะฉะนั้นมันจะตามมาด้วยการกินแบตเตอรี่ส่วนใหญ่มือถือเรือธงหลายๆรุ่นนะครับในปีนี้ ใช้งาน1วันบางทีอาจจะต้องแบบแอบลากให้ถึงหรือบางทีต้องแอบชาร์จระหว่างวันในขณะที่พวก mid tier เนี่ย ชิปอาจจะไม่ได้แรงเท่าแต่มันเพียงพอต่อการใช้งานจออาจจะไม่ได้ชัดมากเท่ากับเรือธงแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานความสว่างหน้าจออาจจะแบบไม่ได้เร่งระดับแบบโอ้ 3,000 4,000 nit แต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานเพราะฉะนั้นโดยองค์รวมเนี่ยที่มีแบตเตอรี่เท่ากันที่ 5,000 มิลลิแอมป์เนี่ยนะครับมันทำให้พวก mid range เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานกว่ามือถือระดับ flagship นั่นเองนะครับ ข้อที่ 6 นะครับกับเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงยังไม่ควรซื้อมือถือราคาแพงจนเกินไปนะครับเพราะว่าราคามือ 2 ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะครับพวกมือถือเรือธงเนี่ย มันจะมี เรื่องของการซื้อมือ 2 ส่วนหนึ่งกับซื้อตัวที่มันตกรุ่น เช่นอย่างปีนี้ S24 นะครับเราก็จะไปดูพวกรุ่นที่เราลงมาเป็น S23 ซึ่งมันก็จะมีราคาส่วนต่างที่ค่อนข้างน่าสนใจ โดยเฉพาะไอ้พวกตกรุ่นในพวกออนไลน์ต่างๆ ตอนนี้ทำราคากันโหดเหมือนกัน เพราะเหมือนเป็นการกึ่งๆเคลียร์สต็อกไป เพราะว่าถ้าเทียบกับโมเดลมันก็จะเกือบ2 ปีแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นหนึ่งในทางเลือกที่พอเราไปซื้อมือถือเรือธงตกรุ่นอ่ะบางทีช่วงราคา มันไม่ข้าม 30,000 แล้วมันก็ดูน่าสนใจขึ้นเรื่องของการประหยัดเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์เอง ก็ได้ความเป็นเรือธงมาณในช่วง 2 ปีที่แล้วเนี่ย ก็ถือว่าใช้งานได้ยังคงใช้งานในปัจจุบันได้ดีอยู่ แล้วก็ได้ในเรื่องของราคาที่เหมาะสมด้วย หรือจะเป็นการเลือกซื้อพวกรุ่นมือ2ก็เป็นตัวเลือกน่าสนใจเหมือนกันอย่างผมยกตัวอย่างเลยอย่าง S24 Ultra เนี่ยปัจจุบันราคาถ้าเอาออนไลน์ประมาณ 30,000 กลางๆนะครับอาจจะยังไม่ข้าม 30,000 ไป แต่มือ2เนี่ยราคามันลงไปข้าม 30,000 แล้ว แล้วก็กับตัวที่มันเพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นปีเนี่ยบางทีบางรุ่นประกันยังเหลืออยู่เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันที่น่าสนใจ ก็เลยทำให้การเลือกซื้อพวก flagship ราคาแพงๆนะวันนี้อาจจะยังไม่น่าสนใจมากนักนะครับอีกอย่างคือพวกตัว flagship ที่เปิดตัวต้นปี 2024 เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นชิป Snapdragon 8 Gen 3 นะครับซึ่ง ตัวปลายปีเนี่ย ชิปตัวใหม่ของ Qualcomm ที่เปิดตัวมาคือ Snapdragon 8 Elite เนี่ยเรื่องของประสิทธิภาพเรื่องของการจัดการพลังงานต่างกันค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเองมันก็จะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลเหมือนกันที่ผมคิดว่าณวันนี้มือถือ flagship อาจจะยังไม่จำเป็นนะครับ แต่ในปีหน้า เราอาจจะเปลี่ยนความคิดนี้ไปก็เป็นได้เช่นกันนะครับ ส่วนเหตุผลสุดท้ายนะครับ ก็คือเหตุผลข้อที่ 7 ก็คืออย่างที่เราเปรียบเทียบมาทั้งคลิปนั่นแหละ คือรุ่น mid range เนี่ยมันอาจจะน่าสนใจกว่า แล้วก็ประหยัดเงินได้มากกว่าจริงๆ อย่างไรก็ตามตัว mid range เองเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดบางอย่างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราตอบคำถามตัวเองได้ว่าเราซื้อมือถือมาเพื่ออะไรนะครับ เช่น บางคนอาจจะต้องการมือถือที่ overall ทุกอย่าง คะแนนเต็ม 10 อาจจะต้องการแค่แบบ ใช้แค่ 6 แค่ 7 ก็พอแล้วเนี่ย มันก็มีหลายรุ่นนะครับที่เป็นพวกรุ่นกลางๆ แต่ว่าทำงานทุกอย่างได้ดี อาจจะไม่ได้เต็ม 10 แต่มันก็ดีเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ หรือบางคนรู้แล้วว่าเฮ้ยฉันชอบถ่ายภาพ ฉันชอบถ่ายรูปนะครับ ถ้าเกิดชอบถ่ายรูปมือถือระดับกลางหลาย ๆ รุ่น มันก็จะมีทำออกมาสำหรับเฮ้ยคนชอบถ่าย portrait หรือเปล่า ชอบถ่าย portrait จะมีอะไร มี Honor 200 200 Pro ใช่ไหมตัวนี้ก็ได้ Studio Harcourt มา หรือจะเป็นพวก vivo V40 V40 Pro พวกนี้โอ้โห Zeiss มาเลยนะครับ พวก V โดยเฉพาะตัว 40 Pro เนี่ยได้เลนส์ Zeiss ที่แบบผมคิดว่าไม่ใช่ถ่ายคนดีแล้ว มันถ่ายวิวก็โอเคด้วย หรือจะเป็นพวก Xiaomi 14 T Series นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าได้ตัวเลนส์แล้วก็ได้ภาพเชิงของแบบ Leica มา ก็น่าสนใจทั้งหมดเลย ตัวนี้ก็อาจจะแบบได้เรื่องของกล้องที่ดีหน่อย ประเด็นด้านอื่นอาจจะลดทอนลดหลั่นลงมา เช่นแบบโอเคงานประกอบอาจจะไม่ได้พรีเมียมเท่ากับเรือธง เรื่องของ performance เรื่องของชิปเซ็ตอาจจะเป็นชิประดับกลางไม่ได้แรงเท่าเรือธง แต่ได้กล้องที่โดดเด่นขึ้นมา หรือบางคนอยากได้มือถือที่แบบฉันชอบเล่นเกมไม่ชอบถ่ายรูปอ่ะ โอ้โหนะวันนี้ตัวเลือกที่เป็นรุ่นเล่นเกมแล้วไม่ได้เน้นถ่ายรูป มันก็มีออกมาหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Poco F Series ไหมPoco F Series ก็จะมีทั้ง 8S Gen 3 8 Gen 2 นี่ก็ยังถือว่าแรงพอจะเล่นเกมได้อยู่นะครับ หรือจะเป็นพวกRealme Number Series อย่างตัว Realme 13 เอง ราคานี้ก็ไม่ข้ามหมื่นด้วยซ้ำไปประมาณหมื่นต้นๆนั้นเองก็สามารถเล่นเกมได้ดี มีการปรับจูน Software มาให้เล่น PUBG 120 เฟรมได้ นี่ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย mid range เนี่ยจริงๆ ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราต้องการมือถือที่ไปใช้งานเด่นในเรื่องของอะไรเนี่ย บางทีเรามาลงมาเล่น mid range เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า 1 คือได้ราคาที่ถูกกว่า 2 คือพอถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนเครื่องเนี่ยมันเสียดายน้อยกว่าการซื้อพวกเรือธงนะครับบางคนอาจจะแบบซื้อเรือธงตั้งใจใช้ไปเลย 5 ปี ซึ่งปีที่ 4 ที่ 5 เนี่ยอาจจะต้องเป็นการยื้อกันแบบโอ้โห แบตก็เสื่อมแล้วบางทีจอเริ่มเป็นเส้นจอเริ่มแตกบ้างแล้ว ในขณะที่ถ้าเกิดว่าซื้อรุ่นพวก mid range เนี่ยแล้วเน้นเปลี่ยนแบบ mid range 2 ปีเปลี่ยน ผมว่ามันก็เป็น timing ที่เหมาะสมในการเปลี่ยนสมาร์ทโฟนสัก 1 เครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับ 7 เหตุผลนะครับที่เรายังไม่ควรซื้อมือถือเรือธงหรือว่ามือถือที่ราคามันแพงจนเกินไปนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร เห็นด้วยไหมหรือไม่เห็นด้วยคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยแล้วถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เช่นกันนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ